สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า คุณอยู่กับช่อง โห
โฮ
หายไปนาน
ห่างหาย เพราะว่า
มาก
งานเยอะ
งานรุมงานเยอะมากแม
ใช่
่
หายไป2 วีคได้
2 วีคปกตินี่จะลงทุกวีคนะแล้ว
ใช่วี
Later.
ล่าสุดเราทิ้งทวนด้วยการทำ MV PP Bilkin ไงซึ่งก็เป็นคู่จิ้น
ใช่
ซึ่งวันนี้ก็จะมาใน mood tone ของคู่จิ้นอีก เพราะว่าอีพี่มิวคู่นี้ นางอ่ะส่งลิงก์เนี่ยมาให้หลายวันแล้ว
ใช่ ใช่เพราะว่าเราได้ยินเราได้ฟังเพลงแบบที่ ไม่ได้ดู MV
อุ้ย โป๊ะ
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 <laughs> ไม่ใช่เพจโฮะแล้วเพจโป๊ะ
เพจโป๊ะเพราะว่าเราเคยมาอยู่ชั้น5แล้วเราก็กำลังถ่ายอยู่
อ๋อ เราหาเจ้าของคอมอยู่
แล้วก็ว่าคอมเครื่องเนี่ยไข่วะ พี่เจี๊ยบนี่เอง
เจี๊ยบเองไม่เป็นไรให้พี่เจี๊ยบดูไปกับเรา
Later.
เอาใหม่เมื่อกี้พูดถึงอะไรแล้วอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันเอาเพลงของใครเธอพูดชื่อศิลปินกันสิ
เพลง กราฟ
อะไร กราฟอะไร อยู่ดีก็ครับเลยเหรอ
คน กราฟจากมิวกราฟอะ
อ๋อ ที่เราเคยทำเป็นไงมิว
ใช่
รอบนั้นเป็น
มิวกราฟอันนี้เอากราฟมาแล้วก็อีกคนหนึ่งคือ
มิวกราฟ
คุณวอวรรณรัตน์
อ้าวแล้วเขาแยกคู่กันเหรอ
ว อจากยินวอใช่ก็คงเป็นโปรเจกต์ที่มาทำใดๆ
อ๋อ
เออก็
ไม่แต่เขารอบนี้เขาทำ MV กับ MBO ใช่ไหม
MBO เป็นคนน่าจะทำ MV ทำเพลงให้ด้วย เพราะฉะนั้นฉันจะชอบเพลงที่ MBO ทำ วันนี้ก็เลยมาลองดูแฟนผมหาย Missing Baby
ของน้องกัฟเอ็กวอนะจ๊ะไปดูจ้ะ
รับรอง กราฟกับน้องวอ
มา
อันนี้คือวอนะ
อันนี้คือน้องว่าโอ้
อันนี้คือกราฟเฮ้ย
ทำไมนอนท่านั้นนะคะคุณ
ไม่นอนยากไปหรอ เป็นเศร้าสร้อยกันหรองง
งอนกันเหรอ แต่ MV ก็มีความเป็นแบบ MBO อะเนอะเขาจะชอบมาแนวเนี้ย
เออ
เธอที่เคยเอาใจฉันเก่ง
โอ้
เธอใช่ไหมที่บอกฉันเอง
หวาน
ว่าฉันน่ารักกว่าใคร
เขาร้องเพลงได้นี่
เขาลองได้แม่
เธอไม่รักเหมือนเดิมแล้วหรอ
เฮ้ยดี
เธอไม่รักคนนี้แล้วหรอ หรือฉันทำอะไรผิดไป
เขาฉันไม่รู้เรื่องเขาเยอะเขาเข้ามาในฐานะนักแสดงถูกไหม
ฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่า
ใช่
ดูเธอไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยสดใสมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่า ถ้าฉันมันเอาแต่ใจจะทำให้เธอน้อยใจถ้าอยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า
มาจากคนละเรื่องคนละคู่
You're my all, you're my
เรามาเอก
แล้ว
world, I'm lost
กัน
มาเอกกันเจอกัน
without you. You're the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you.
ฉันชอบเขามากเลยนะตอนนั้นน่ะ
ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่า
เขาเป็นอ๋อในนี้เขาเป็นแฟนกันเหรอ
ฉันไม่รู้อ่ะแม่
เธออยู่ไหน
เนื้อเพลงมันหวานมากเลยนะ
อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะ
แฟนหาย
ดีกันนะจะได้ไหมคิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
แต่ MV สวยอะ
Miss you my baby
มิวอ่อง
ไม่ได้มิวออกไม่ได้
กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี
แฟนผมหายเอ๊ะหรือว่าเขาจะไม่ได้ใน MV นี้เขาไม่ได้สื่อว่าจะเป็นคู่กันหมายถึงว่า หยินก็มองหาวอไม่ใช่วอก็มองหาหยิน
เท่าไหร
มิวก็มองหาอากาเอิม
กราฟก็มองหามิว
หรือเปล่า เขาไม่ได้มาคู่กันไง
แต่ฉันว่าแฟนผมหายน่าจะเป็นเรื่องนี้นะ
เรื่องไหน
เหมือนกินส้มตำแล้ว ผงชูรสมันเยอะ
You're my all, you're my world, I'm lost without you.
อ่ะ
You the
แฟน
แฟน
one and
ผมร่วง
อันนั้นมันแฟนผมหาย
only เธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย make it better for you.
ใครจับตัวแฟนผมไป
เต้นดิเธอ ง่ายๆน่ารัก
เราเต้นแล้วไม่น่ารักเหมือนเขาอะ
คนเดิมหายตัวไม่รู้ว่า
ไม่แต่ว่าน้องวออะร้องเพลงได้เลยนะ
ได
แบบได้เลยนะ
้
คืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม
เขาร้องหลายเพลงแล้ว
เธอคนเดิมจะตายอยู่แล้
ไม่มันจะมีแบบ นักแสดงที่มาร้องเพลง
ว
เอามาร้องเพลงแล้วว่าเออ
เพื่อโปรโมทมันก็ได้อีกหมู่นึงแต่นี้มันคือแบบร้องได้เลยอะ
เอวีมันน่ารักดีเนาะ
สีมัน
เออ ดู
อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหมคิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
กีตาร์กระเทยมาก เออว่ะ
เนอะ
อย่างที่เธอ
ใช่ฉันว่าเขาว่าตามหาแฟนคู่ของเขาอยู่แล้วแหละเขาไม่ได้มาเป็นคู่กัน
เออ อุ๊ยหนูแมว
ใช่หรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมถ้าไม่ใช่อย่าด่ากันนะ
จะทำตัวให้ดี
เดี๋ยวรออ่านเม้นต์นะแม่
Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี
นี่เหรอ นี่เหรอแฟน นี่เหรอแฟน
แฟนเป็นแมวหรือเป็นผู้หญิง
แมวนี่ไงแฟนมาแล้ว
ไม่ใช่
ขออ่านเม้นต์ได้ไหม
แฟนเป็นแมวเหรอ
แฟนเป็นแมวเขาชอบแมว
เราที่เราตีความกันไปคือผิดหมดเลยนะหักมุมเป็นแมวเหรอ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าใครเจอก็บอกหน่อยเออก็คือแมวไง
ขอดูอีกรอบได้ไหม
Later.
MV เหมือน MV หนึ่ง
โอเค
แต่ไม่
ชื่อไว้ในใจเหรอ
ที่มันตอบให้ใจ ก็แบบแฟนผมหายไงครับก็แฟนผมหายไงครับหายไปไหนนะเอ๊ะเมื่อคืนแฟนผมไปบิ๊กบาร์เอ๊ะ
หายไปไหนนะ แฟนผมหาย
ไปต่อที่ไหนนะ
เธอที่เคยเอาใจฉันเก่ง เธอใช่ไหมที่บอกฉันเองว่าฉันน่ารักกว่าใคร
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
เธอไม่รักเหมือนเดิมแล้วหรอ
ผมก็แฟนหายเหมือนกันครับ แฟนผมไปเดโม
เธอไม่รักคนนี้แล้วหรอ หรือฉันทำอะไรผิดไป
ฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่า
เก็บขนมก่อนอย่ามดขึ้น
ดูเธอไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยสดใสมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่า ถ้าฉันมันเอาแต่ใจจะ
เออชื่ออะไรนะ
กับ
ทำให้เธอน้อยใจถ้าอยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า
กัฟเสียง คล้ายๆนั่นแหละเจเจ
You're my all, you're my world, I'm lost without you.
ตอนแร ปอะเจเจ อะ
You're the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย
อ๋อเออวันเนี้ยเขาเฉลยตอนแรก
I make it better for you.
แล้วปะแฟนเขาหายอะ
เออ
ใครจับตัวแฟน
รู้ไว้นะ my boo ใช่ไหม
ผมไปเอาคืนมานะ
รู้ไว้นะมาคู่
คืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
อีดอกไม่ใช่หมากปู
อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะ
แฟนอยู่ห้องใต้หลังคาเหรอ
ดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยฉันทำบ้างเลยเหรอ
Miss you my baby กลับ
อย่างเงี้ยไหมแม่
ไม่ได้เธอทำแล้วไม่น่ารักเหมือนเขาว่าเธอทำแล้วเธอหน้าเหมือนหน้าเหมือนหมา
มาเถอะคนดี
ฉันตัดหน้ามาบ้างไหมฉันน่ารัก
จะทำตัวให้ดี
หาไม่เจอเหรอหาเจอกันเองเหรอ
แล้วคือยายกัฟเนี่ยก็คือบทจะหวานก็หวานเลยนะแต่ในซีรีส์ที่ก็คือ ดุ
ง้อก็เธอไม่เป็นเท่าไหร่
ดุเป็นนั้นเลยนะ
ดุดัน
เธอช่วยไปทีได้ไหม
ดุดัน เยโหดเหมือนโกรธใคร
แต่ว่า
ขอ
มา
ข้างนอกก็คือหวานนะหมาย
ทำให้เลย
หวานเลยเนี่ย
ถึงว่าออกสื่อออกอะไรอย่างเงี้ย
You're my all, you're my world, I'm lost without you.
ก็เป็น น้องเป็นยายน้องอ่ะ
You're the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you.
ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะ
แถลงข่าวเลยเหรอ ตามหาแมวเหรอ
ดีกันนะจะได้ไหม
แมวหายเห
ร้องไห้เลย
คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
รอ แต่เพลงก็คือสไตล์ MBO อะนะ
เออ
เหมือนของยายคนนั้นอะ อีกคนหนึ่งอะ
อยากได้แฟนผมคืนมา
จีน่าเดซูซ่า
ไม่ใช่จีน่ามีคนหนึ่งอะ
ดีกันนะ ดีกันนะจะ
ช่างมันเถอะ
เอา
ได้ไหม
อะไรอ่ะพอกูพูดอ่ะ
คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
คือด้วยตัวค่ายอ่ะ เขาเป็นกามิกาเซ่ เก่า
Miss you my baby กลับมาเถอะ
อ๋อมันก็เลยมีความเป็นกามิกาเซ่เนอะ
มันก็จะมีความฟังง่ายๆแล้วฉันชอบมาก
เนี่ยแมว
มาแล้ว
เจอแล้วเหรอ
โอเคง่ายจังกลับมาเองเหรอ
Miss you my baby
ไม่แมวเวลาหน้าร้อนไงแมวมันชอบไปนอนในห้องส้วม
กลับมาเถอะคน
โอเคแล้วก็มาก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
อืมมันจะไปนอนตรงโถส้วมอ่ะ
ทำตัวให้ดี
Please help us find our cat ไง
ก็คือแฟนเขาคือแมวไง
เออ เจ้าแมว
ปะโถเอ้ย
ไอ้แมว
ร้องมาตั้งนานแมวหาย
หาแมวได้
ไปลองก่อนแล้วว่าหลังลองไปหาในห้องน้ำก่อนนะ
ฉันลองเพลงนี้ แมวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็ก <laughs> มีไหม เธอเคยฟัง
พี่เจี๊ยบแอบขำ
พี่จิเคยฟังเป็นผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็กไหม
พี่เจี๊ยบเริ่มปวดแล้วหายเปล่า
แล้วเปลี่ยนจากผัวเป็นแมว insert รูปฉันหน่อยสิฉันเคยไปถ่ายงานกับน้องหยินวอลมาแล้ว
ฉันไม่ทำขี้เกียจ
โอเคงั้นฉันเปิดจากตรงนี้โชว์ดีกว่า
คุณผู้ชมเขาไปถ่ายกับหยินวอมาแล้วฉันน่ะไม่ได้ไปเพราะว่าตอนนั้นฉันติดอะไรนะ
ทุกคน ฉันไม่ทานกับหยินวอมา
ฉันขี้เกียจตื่นเช้าเอาทุกคนเขาก็ไปถ่ายกับหยินวอกันมาหมดเลย
เธอติดเหล้า ใช่ทุกคนนี่ดูสิน่ารักไหม
เธอจะเปียเหรอ
ฉันจะเปียอลอนโซ
เดี๋ยวฉันไดคัดหน้า
น้องเขาน่ารักมากเลยเธอจะไม่เอาขึ้นให้ฉันโอ้ภาพมันก็ชัดอยู่นะงั้นเราตั้งไว้แบบนี้ตลอดเลย
insert ปิ้ง
ปิ้ง
น่ารักไหมตัวจริง
น่ารัก แบ๊วหวานหวานเรียกว่า
เขาเรียกพี่มิวว่าอะไรพี่มิวมึง
มึง
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อย่าใส่ร้ายน้องเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อเขาเรียกก็เรียกว่าพี่
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าฉันไปเขาจะเรียกฉันเธอคิดว่าเขาจะเรียกฉันว่าอะไร
แต่ว่าเขาไม่ให้สัตว์เข้าห้างนะตอนนั้นฉันไปถ่ายที่ห้างเธอน่าจะไม่ได้เข้า
<laughs> โอเค โอเค
แต่อย่างว่าถ้าไม่ได้มองในเรื่อง
รู้เลยว่าเธอ
MV อ่ะ คิดแบบเธอก็ฟิน
ใช่กับ
แบบว่าเพราะว่าเอาตรงๆเขาคือเขาแยกคู่กันมา
เขาแยกคู่กันไง
แล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะคู่ผมหายไปไหนนะงี้หรือเปล่า
เห็นไหมทำไมเพลงไม่ทำมา MV ไม่ทำแบบนี้
เออแล้วถ้าฉันกับเธอแยกอ่ะ
ก็เรื่องของเธอเพราะว่าป
เพราะว่าผลประโยชน์มันไม่ลงตัว
กติเราไปเที่ยวบิ๊กบาร์กันน่ะเราเมาเราก็ต่างคนต่างกลับบ้านไม่มีการโทรหากันนะถึงบ้านหรือยังมึงตายหรือเปล่าหรือมึงไปอยู่ตรงไหน
ไม่มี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  แยกคือแยกจะนอน
ตายคือตายตายคือเจอทีคือวัด
โอเคแต่ว่ายังไม่ตาย
โอเค ก็น่ารักดีน้องมิวน้องกราฟอ๋อแล้วก็เราเคยทำ
น้องมิวน้องกับไหน
น้องมิวน้องกราฟไหนตบปาก
น้อง น้องกับน้องวอ
พูดผิดกู น้องกราฟมันมิวกราฟมันติดปากอยู่นะ
โอเคน้องมิวกับหยินวอ
น้องกราฟน้องวอน่ารักดีเราเคยทำคลิปไอ้นั่นไปแล้วไง มิวกราฟตอนนั้นที่เรามา react เอ็มไอฉากอ่ะ
ทันไทยเป็นซีรีส์ใช่เธอซีซั่น2จะกลับมาแล้วฉันตื่นเต้น
เนี่ยเรามีแต่คนบอกให้เราอ่ะมานั่งดูซีรีส์อยากดูนะแต่มันไม่มีเวลาจริงๆมัน
จริงทุกคน ใช่อยากดูแล้วก็บอกเลยบอกเลยยังไม่ได้รับปากนะแต่ว่าจะดูอยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ย
จะอีจะมาดูอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าแต่ว่าพอมาทำอันเนี้ยเราอ่ะต้องหาเวลามันเป็นชั่วโมงเหมือนกันอะซีรีส์อ่ะเออ
ที่ตรงกันเพราะว่าเราจะเจอกัน เวลาเดียวคือเวลางานกับเวลาบิกบาร์ซึ่งเวลางานเราทำไม่ได้นานขนาดนั้นเราจะอาศัยช่วงอย่างเงี้ยช่วงพักกลางวันในการทำช่วงที่มันไม่ก่วนเวลางานหรือช่วงเลิกงาน
เวลา เวลางาน ใช ใช่
แต่ว่าถ้าไปกินเหล้าเราก็ต้องกินเหล้าเธออย่ายิ้มมีพิรุธ เธออย่ายิ้มมีพิรุธแบบนี้
โอเคเธอพูดใหม่เธอพูดใหม่อีกรอบเธอพูดอีกรอบ
ไม่ได้ได้ขัดอย่างเงี้ยแหละ
เธอจมูกโตแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้า มีโอกาสอยากทำเดี๋ยวเราจะทำอย่าถ้าอันเนี้ยครบ ไม่ได้หรอกครบแสนวิวเดี๋ยวทำเลยแต่ไม่ถึงหรอก
มาเลย ไม่มีทางหรอก
ไม่มีทางหรอก
ท้าทาย ใจจริงก็อยาก
ก็อยากแต่ว่าเดี๋ยวดูให้อีนี่บ้านอยู่พระรามสองไงฉันบ้านอยู่ในเมืองไง
เลิกในเมืองรามอินทราค่ะอีกนิดนึงจะ
มัน จะไปเจอกันเสาร์อาทิตย์ก็ยากไงก็เอาเป็นว่าเราก็ประกุกประกิก
ใช่ หรือว่ามันมีกี่ตอน สมมติสิ8 ถึง 10 ถึง 12ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าเข้าอ่ะ
โอ้แค่ทำสัญญา
ไม่ค่ะ
500 600มั้ง
วันหยุดใช่ฉันหาเวลามาทำให้เลย
เออใช่คุณผู้ชมแชร์ไว้ให้มันเยอะๆสิ
มึงเขาบอกไปดูช่องอื่นก็ได้ช่องอื่นไม่
แชร์ช่วยเออเรื่องไปดู
ช่องอื่นไม่เห็นต้องมีเงื่อนไขอะไรเขาก็ทำกัน
เออเงื่อนไขพวกมึงเยอะจังวะ
เออ
ล้อเล่นนะคุณผู้ชมดูไม่ถึง 10,000วิวแล้วก็ทำไปด้วยเพราะว่าอันนี้ชอบทำเพราะชอบไม่ทำเพราะเอาวิวจริงๆอันนี้เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
อีนี่มันชอบมันส่งมาตั้งหลายวันแล้วบอกว่าทำสักทีเถอะมึง
ใช่เพราะว่ามันน่ารักเคยร่วมกันแล้วมันก็น่ารักเพลงมันก็น่ารักไง
นี่ก็เอามาค่ะ โอเค วันนี้ก็สวัสดีนะคะถ้าชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะว่าแหละ
ว่าละนี่วันนี้ฉันมาในลุคของเสื้อคลุมบ้านสลิธีริน
ว่าแหละ จะไม่ได้เธอเหมือนแอนมัม
ไปแล้วจ้าทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวมาบ่อยๆนะ ถ้าเป็นไปได้
เดี๋ยวก็เนี่ยลงพร้อมกัน2คลิปติดอยู่ดี